โอเคครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการทำ กรอบภาพสีม่วงๆนะครับ ที่กำลังฮิตใน tiktok นะครับ ถ้าอันนี้ผมจะทำด้วยแอป Alight Motion นะครับผม ขั้นแรกเรากดมาที่แอป Alight Motion ครับ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะ อันนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกขนาดนะครับ อันนี้แล้วแต่ความไอ้แล้วแต่เราต้องการ ว่าอยากได้ขนาดแบบไหนนะครับ อันนี้ผมจะทำเป็น อ่าขนาด เก้าต่อสิบหก นะครับ เป็นขนาดของ tiktok เนาะ แล้วกดเพิ่มโปรเจกต์ครับ จากนั้นเราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าของการตัดต่อแล้วนะครับ เรากดไปที่เครื่องหมายบวกครับ จากนั้นก็กดไปที่รูปภาพสี่เหลี่ยมครับ โอเคครับ เราก็จะได้รูปภาพสี่เหลี่ยมเนาะ และตรงนี้เราจะสังเกตว่ามันไม่เต็มจอนะครับ ให้เรากดมาที่เครื่องหมาย จุดสามจุดนะครับ ตรงนี้นะ ให้เราให้เราจิ้มตรงนี้ก่อนนะ จิ้มตรง รูปภาพสี่เหลี่ยมก่อนนะ ตรงเนี้ย จิ้มตรงแถบรูปภาพสี่เหลี่ยมก่อนเนาะ แล้วก็มากดตรงที่จุดสามจุด แล้วก็เลือกไปที่ยืดไปยัง เต็มพื้นที่องค์ประกอบนะครับ เลือกตรงนี้นะ ยืดไปยังพื้นที่จัดองค์ประกอบเนาะ กดเข้าไป โอเคครับ ได้แล้วเนาะ จากนั้นเราก็ยืดมาครับ เราต้องการขนาดไหนนะ เราต้องการยาวแค่ไหนเราก็ยืดยืดไป แต่ตรงที่แถบนี้นะครับ แต่ตรงแถบนี้ แล้วก็ยืด ตรงนี้นะครับ หรือจะแตะตรงลูกศรก็ได้เนาะ ลูกศรเนี่ย แล้วก็ยืดไปครับ โอเคพอเท่านี้พอ จากนั้นก็แตะไปที่รูปภาพสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ กดไปที่สีและเติมนะครับ สีและเติมสีเนาะ กดไปเลยครับ จากนั้นเราก็เห็นว่ามันจะมีหลายสีเลยนะ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเลือกเป็นสีขาวนะครับ โอเคครับ ได้แล้ว จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกรอบสี เอ้ย จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกรอบสีม่วงๆกันนะครับ โอเคครับ ขั้นแรกแตะมาที่แถบของรูปภาพสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วกด เอฟเฟกต์ ครับ กดเพิ่ม เอฟเฟกต์ แล้วก็เลื่อนหาครับ เลื่อนมาที่ Matte Marquee นะครับ แล้วเลือกไปที่ขอบมืดนะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ ไป อันนี้ตั้งตามผมก็ได้นะครับ อันนี้ความกลมปรับเป็นสองร้อยครับ ขน ขนนี่ปรับเป็น อ่า เป็นร้อยนะครับโอเค มาที่ความแรงครับ ความแรงนี่ปรับเป็น หนึ่งพัน นะครับ ปรับศูนย์เลย แล้วก็สีเหลืองนะครับ ปรับเป็นสัก เอ่อ หกสิบห้า นะครับ ถ้าเรา เอ่อ แล้วก็ให้เราเลือกที่สีนะครับ ตรงนี้นะ แตะไปเลยโอเคครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นแถบสีตรงนี้เนาะ ให้เราเลือกไปที่ สีม่วงนะครับ แตะไปเลย ไม่ใช่สีม่วงนี่เป็นสีชมพูเนาะ แล้วเราก็ เดี๋ยวนะครับ แล้วเราก็เลือกมาที่ตรงนี้นะ โอเคครับ กดเข้าไป จากนั้นก็ปรับตรงลูกกิ้งนะครับ ตรงเนี้ยปรับปรับขึ้นมานิดนึงนะครับ มันก็จะเป็นสีม่วงอะเนาะ แล้วเราก็มาเลื่อนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตามความชอบเรานะว่าต้องการเข้มหรือจางนะครับ เลือกก่อน โอเคครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวปรับตรงนี้ก่อน อืม อันนี้เป็นสักหกสิบสองเนาะ แล้วตรงนี้ เอาเป็นสักร้อยสามสิบเนาะ อันนี้ผมชอบแบบนี้นะครับ หรือจะ ปรับยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบว่า ชอบกลมมากหรือว่า ขอบเล็กๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบขอบใหญ่ๆหรือว่าขอบเล็กๆนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ